สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Last Gamer Channel นะฮะ วันนี้ผมก็มาคนเดียวเลย ถ่ายเดี่ยวเลย วันนี้ผมก็จะมา เออสอนไอ้นี่นะฮะ เมาส์แบบนี้นะฮะ ก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันหลายคน โอเคนะฮะ ก็นี่นะ อุ้ย กดผิด พอเปิดมานะฮะ กดที่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ ปึ๊บ กดเข้าไปเสร็จ กดตรงนี้ต่อเลย วิดีโอ โอเคนะ แล้วเราก็มากดที่เอฟเฟกต์นะคะ นี่นะ แล้วก็ปรับสีได้ตามใจชอบเลย พอเลือกเสร็จก็กดโอเคนะฮะ แล้วกดโอเคไป แล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคนะ อันนี้คือด้านซ้ายนะ พอเวลากดซ้ายปุ๊บ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ พอกดขวาปุ๊บ ก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะฮะ ส่วนสีดำนี่คืออะไร มันก็คือนี่นะฮะ เป็นตัวเมาส์นะ เมาส์จะกลายเป็นสีดำนะ มันจะไม่เห็นเมาส์แหละฮะ แต่ว่ามันจะเห็นเป็นวงกลมสีดำๆนะฮะ โอเคนะ วันนี้ก็มาสอนแค่นี้นะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ